สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนายเฉินจื้อซึ่งมีประเด็นพัวพันกับทางฝั่งเขมรแล้วก็ล่าสุดอย่างที่ทราบนะครับ ถูกส่งตัวกลับจีนไปเป็นที่เรียบร้อย ว่ากันว่าเรื่องนี้อาจจะมีดีลลับหรือไม่ หรือว่าอะไรต่างๆนานาเพราะว่าจริงๆนายเฉินจื้อเนี่ยถือว่าสนิทกับทางฮุนเซนมากๆเอาจริงผมมองว่าระหว่างเฉินจื้อกับทักษิณเนี่ยทางนายฮุนเซนอาจจะสนิทกับเฉินจื้อมากกว่าก็ได้ เพราะเฉินจื้อให้การสนับสนุนทางฝั่งของเขมรอย่างมาก แล้วก็มีการตามทำตั้งธนาคารเครือ Prince Group หรือว่าอะไรต่างๆ ก็เป็นออกยาด้วยเป็นที่ปรึกษาด้วย แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่านายฮุนเซนตัดซะอย่างนั้นนะครับ ส่งตัวกลับเลย ซึ่งทำให้ทางพวกจีนเทาในเขมรเนี่ยก็ คือกลัวแหละ กลัวแล้วก็เหมือนไม่ไว้ใจแล้วในล่าสุดเนี่ยเขามีการปราบปรามด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงจังแค่ไหน แต่ว่านายฮุนเซนอาจจะมองว่าไม่เอาแล้วล่ะเรื่องของสแกมเมอร์อะไรประมาณนี้เพราะว่าสร้างภาพลักษณ์ให้เสียหายหรือ คือจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันต้องอาจจะต้องมองว่านายฮุนเซนแล้วก็ลูกของเขาก็คือพ่อลูกเขมรเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าจวนตัวแล้วจริง อาจจะรู้สึกว่าภัยใกล้ตัว ซึ่งไอ้ภัยใกล้ตัวที่ว่าเนี่ยก็ต้องไปตีความกันนะครับว่ายังไงเขาถึงในขั้นสุดท้ายแล้วถึงต้องมาปราบปรามมันก็มีน่าสงสัยแต่แน่นอนนะครับว่านอกจากเรื่องของ การส่งตัวกับนายเฉินจื้อเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสงสัยก็คือนายฮุนเซนได้ผลประโยชน์อะไรด้วยหรือเปล่านี่คือหนึ่งนะครับอาจจะได้ข้อต่อรองจากจีนอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะเป็นการปิดปากนายเฉินจื้อหรือไม่เพราะว่านายเฉินจื้อต้องรู้ความลับเยอะแน่ๆล่าสุดนะครับก็มีการบอกว่านายเฉินจื้อมีการคายข้อมูลลับเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันโยงถึงฝั่งไทยด้วย แน่นอนนะครับว่าเราไม่ต้องไปเดาเลยว่าทางเขมรเกี่ยวข้องไหมเพราะว่านายฮุนเซนกับฮุนมานิตเนี่ยเกี่ยวข้องกับเฉินจื้อแน่นอน คือตรงเนี้ยคนเขมรเขาคงไม่เชื่อเขามองว่าผู้นำเขาบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงนักการเมืองฝั่งไทยอันเนี้ยนักการทางฝั่งไทยต้องรับข้อมูลไว้เอาไว้ดูนะครับว่าจริงหรือไม่ เพราะว่าเราไม่ใช่แบบคนเขมรคือคนเขมรเนี่ยพูดอะไรก็เชื่อ ต่อให้มีข่าวว่าผู้นำของเขาไม่ดีเขาก็ไม่เชื่อ เขาเชื่อว่าผู้นำของเขาดี เขาเชื่อสิ่งที่ผู้นำเขาพูด ขณะที่ของเราเนี่ยพอมีเรื่องของนักการเมืองโยงมาอันนี้น่าสนใจมากๆ คือตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ทางเฉินจื้อคายข้อมูลลับ แล้วก็มีรัฐมนตรีชื่อดังของไทยร่วมแก๊งฟอกเงินระดับชาติด้วย ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจไปอีกนะครับ คือข่าวเนี่ยอาจจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการหรือมีมูลหรือเปล่าไม่ทราบมันบางทีมันก็มีข่าวปั่นเยอะ บางทีก็ปั่นบ้างไม่ปั่นบ้างแต่เขาบอกว่ามี3พรรคการเมืองใหญ่สนับสนุน จริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเอาจริงเลยสแกมเมอร์ฝั่งเขมรเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่จีนไปลงทุนแน่ๆต้องมีนักการเมืองระดับบิ๊ก ของทางฝั่งไทย เพราะว่า มันก็มีตรงตึกสแกมเมอร์บางจุดที่เหมือนไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการปะทะกัน หรือไม่ได้โดนทหารทางเขมรตั้งเอาไปเป็นศูนย์ทหารศูนย์บัญชาการมันมีนะครับมีซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามันไม่มีการเปิดเผยชื่อนะครับว่าใครแต่เราก็ไม่ทราบว่าพรรคไหนหรือคนไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดว่านายเฉินจื้อพูดออกมา แล้วจีนมีการเปิดเผยชื่อนักการเมืองด้วยโอ้อันนี้น่าสนใจมากๆ เราก็ต้องติดตามนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมนับจากนี้หรือไม่ แต่หลายคนเชื่อนะครับว่า ดีไม่ดีเนี่ยเรื่องของการส่งตัวไปส่งตัวกลับจีนครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่นายฮุนเซนด้วยหรือเปล่า <laughs> นายฮุนเซนเนี่ยต้องการส่งแล้วก็อาจจะมีนักการเมืองไทยเห็นดีเห็นงามด้วยหรือไม่เพราะว่าจะได้ปิดปากนายเฉินจื้อไปเลยไม่ให้พูดเยอะแต่สุดท้ายแล้วนะครับพูดออกมาแล้วว่าประมาณนี้รอเปิดเผยชื่อกันทีหลังแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่ามันมีมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่หลายคนเชื่อไปตามนั้นแน่นอน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ